ไปชวนเจ้าเขาคุยแล้วพอคุยสักพักก็เดี๋ยวฉันไปยืนจุด โอเคว่ากัน
โอเคส่งซิกนะโอเคโอเค
โอเค
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy Happy birthday to you.
Wow. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดามจะพามาดูภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ งานเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่สาวพี่เลิฟ พอดีเพื่อนชวนมาเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งมาดามก็ว้าวตกใจมากเลย ตอนแรกก็แบบว่าลืมไปเลยแต่ว่าเอาชวนมาเซอร์ไพรส์ก็
เลยนะคะ
เซอร์ไพรส์พี่สาวเนาะก็คือแบบว่ามีน้องหมาร่วมเฟรมด้วยนะทุกคนน้องหมาก็เป็นลูกของเจ้าของวันเกิดนะคะ ทุกคนน่ารักไหมนี่
เดี๋ยว
แล้วมาดามจะบอกว่าน้องชบานี่คือทำตัวน่ารักมากงุงงิงงุงงิงตลอดเหมือนเจ้าของวันเกิดเลยทุกคนดูความน่ารักของนางไม่ไหวจริง ๆ ดูนางทำหน้าเสร็จจากเป่าเค้กที่ร้านขายผ้าแล้วเราก็ไปกินกันต่อที่ร้านยำแซ่บๆเนาะแถวหอการค้าทุกคนร้านดัง อร่อยมากแล้วก็คือกินกันแบบไม่เหลือเลยแบบโอ๊ยเจ้าภาพจงเจริญค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเป่าเค้กกันต่อรอบสองนะคะ นี่เป็นเค้กที่น้องชาย พี่เขาเซอร์ไพรส์ซึ่งมาดามจะบอกว่า ถ้าถามในความรู้สึกของมาดามเนาะถามว่าเน่ในชีวิตคนเราเราพอจะมีเพื่อนหรือคนที่รักและหวังดีกับเราอะ เพียงสักหนึ่งคนเนี่ย ทุกคนมีหรือยัง แต่มาดามตอบ ให้เพื่อนๆฟังได้เลยนะตรงนี้ว่าจริง ๆ มาดามมีแล้ว แล้วก็พี่คนที่มาดามเซอร์ไพรส์เนี่ย มาดามจะบอกว่ารู้จักกันมาประมาณ10กว่าปีแล้วแล้ว คือเป็นพี่เป็นคนที่หวังดี เป็นคนที่แบบว่าเราไม่ได้คุยกันทุกวันนะทุกคนแต่ว่า ทุกครั้งที่เราคุยกัน ทุกครั้งที่เรา มีเรื่องราว เราจะมีความหวังดีให้กันตลอด มันสัมผัสได้ในใจทุกคนมาดามบอกเลยว่า ทุกครั้งที่บางครั้งที่มาดามแบบไม่มีโอกาสได้เจอพี่เขาอะไรเงี้ยมาดามนั่งคิดถึงบางทีมาดามก็ มีน้ำตานะทุกคนเพราะรู้สึกถึงแบบว่าเราสัมผัสถึงได้ความจริงใจความรู้สึกดีๆ ที่เขามีให้เรา ส่วนตัวมาดามเอง มาดามมองว่าทุกความสัมพันธ์นะทุกคน มีความหมายหมด แต่ความสำคัญที่จะทำให้ เรามีความรู้สึกดีๆต่อกันและยั่งยืน คืออะไรรู้ไหมทุกคน มันก็คือความจริงใจ เราต้องมีความจริงใจให้กัน ไม่ว่าจะเป็นในสถานะใด สถานะเพื่อน สถานะคนรัก สถานะกันแบบว่า คือทุกสถานะ เราต้องมีความจริงใจนะทุกคน เพราะว่าความจริงใจนี่แหละ มันจะทำให้เราแบบรับรู้แล้วก็รู้ได้เลยว่า คนคนนี้เขายังจะอยู่กับเรา ไปถึงเมื่อไหร่ เพราะวันใดที่ความจริง